เป็นอีกหนึ่งหนุ่มสัญชาติไทยที่ไปโด่งดังเป็นศิลปินเกาหลีใต้แถมยังมีแฟนคลับคอยติดตาม ให้การสนับสนุนทั่วโลกสำหรับแบมแบม GOT เซเว่น โดยล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ แบมแบมได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งเพื่อเข้าร่วมคอนเสิร์ต Best of Best บี เค เค สำหรับลุคสนามบินในครั้งนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าสร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อหนุ่มแบมแบมสวมใส่นาฬิกาเรือนหรู ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดานะคะ โดยถ้าเมื่อเราตีเป็นเงินไทยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านบาท